โหมดแรกที่เราจะทดสอบนะครับ เป็นโหมด Eco นะครับ แล้วก็ปิดตัว อี ซี ยู ไว้นะครับ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่งโหมด normal นะครับ ปิดคำสั่ง Eco ทิ้งนะครับ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง อ่ามาต่อที่โหมด power นะครับ กดตรงนี้ปึ้ง สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง อ่า คราวนี้มาลองเปิด อี ซี ยู กันนะฮะ กดหนึ่งครั้ง ตอนนี้เป็นปรับไว้หนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นโหมด Eco สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง คราวนี้ปรับ อี ซี ยู เป็นสองนะครับ โหมด normal อ่า โหมด Eco นะครับ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง โหมด power นะครับ ปรับ อี ซี ยู หนึ่ง นะครับ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง โหมด power ปรับ อ่า สอง นะฮะ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง